ช่วยทำบุญทำทานให้กับคนยากคนจนหน่อยนะเจ้าค่ะ
เอา
ดิฉัน
นี่
อะไร
จริงๆเลยฉันเอามาขอทานเนี่ย
ทำไมอ่ะ ไม่ได้พี่ใส่เหรอ
จะใส่ได้ยังไงแล้ว
โอ้ก็แดดมันร้อน ช่วยทำบุญทำทานหน่อยนะเจ้าค่ะอีฉันน่ะกำลังอาภัพ
อีชื่น นี่เดินให้มันเร็วๆหน่อยได้ไหมเนี่ย
ก็ชื่นแก่แล้วเจ้าค่ะคุณหนู
บอกให้ไปห้างไปห้างนี่มาเดินทำไมตลาดเนี่ยร้อนจะตายอยู่แล้วเนี่ย
ร้อนไหม
ก็ตลาดแต่ของมันถูกดี คุณหนูจะไปใช้อะไรให้เปลืองหรือเจ้าคะ
นี่ เมื่อกี้แกเห็นร้านรองเท้าเมื่อกี้ไหม
ทำไมล่ะเจ้าคะ
ราคา 3,500 ฉันขอต่อมันแค่หน่อยเดียว
ต่อเท่าไหร่เจ้าคะ
แค่350มันไม่ขายให้
โอ๊ย
ฉันก็เลยไม่เอา
คุณหนู 3,500 ต่อหรือ350เขามารองเท้าฟางหน้าก็ดีเลยเจ้าค่ะ
ชื่น
เจ้าขา
พูดอะไรเนี่ย
ก็ชื่นพูดความจริงนะเจ้าค่ะ
คนยิ่งร้อนๆอยู่
ไปเถอะเจ้าค่ะรีบกลับบ้านเถอะเดี๋ยวคุณหลวงรอ
ไปไปจะไปก็ เอา
ขอโทษนะคะ
สวัสดีจ้า
ดิฉันเป็นขอทานช่วยทำบุญทำทานให้กับคนยากคนจนหน่อยนะเจ้าค่ะ
น่าสงสารนะคะคุณหนู
ดิฉันน่ะไม่มีเงินจะใช้เลยเจ้าค่ะ
เจอขอทานดักหน้าอีกแล้ว
สงสารฉันนะเจ้าค่ะ
ขอทาน
เจ้าค่ะ
ตายแล้ว มือดีเท้าดีแบบเนี้ย ที่มาขอทานคนอื่นเขา ไม่ได้อายแก่ใจกันบ้างหรือไง ขนาดคนไม่มีมือไม่มีเท้า เขายังสามารถอาชีพเลี้ยงตัวเองได้เลย นี่มือดีเท้าดีแบบเนี้ย ไม่มีปัญญาหางานทำกันเลยได้ยังไงฮะ
โอ้ ดิฉันไม่รู้จะไปทำงานอะไรนี่จ๊ะเจ้าคะ ก็เลยมาขอทานไม่มีเงินไม่มีทอง สงสารเธอเจ้าค่ะ
สงสารก็เถอะเจ้าค่ะ
จะขอทาน จะไปทำอะไรมือดีตีนดีแบบนี้ฮะไปเที่ยวเหรอ
เอ อไม่ใช่หรอกค่ะคือว่า พ่อของกอยนะไม่ค่อยสบาย เลยจะมาขอทานเอาเงินไปรักษาพ่อนะคะ
ใช่จ้ะ
เอาไปรักษา
พ่อไม่สบาย
น่าสงสารนะคะ
เฮ้ย
ช่วยเหลืออีฉันหน่อยนะเจ้าค่ะ
ฉันก็ไม่อยากจะใจไม้ใจดำใจกรรมเกินไปหรอกนะ ฉันให้ก็ได้เงินนิดๆหน่อยๆอ่ะขนหน้าแข้งฉันไม่ร่วงหรอก แต่ว่า ถ้าฉันจะให้แกไปเนี่ย ฉันก็ไม่รู้ว่าคนอย่างแกเนี่ยเป็นคนดีหรือคนกลโกงยังไงไปดักข้างหน้ากลางทางไปขออีกเปลี่ยนเสื้อผ้าฉันก็เผลอให้ไปอีก
ใช่เจ้าค่ะ
ฉันให้ก็ได้ ไหนขอดูหน้าหน่อยซิไม่ขอทานทั้งสองคนเนี่ย
กอยไหว้ด้วยค่ะ
ทำบุญทำทานนะเจ้าค่ะ เฮ้ย อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ
มีชายตลก ตกตะลึง เห็นหญิง คนหนึ่งตรงหน้ เมื่อยามชะไม้ มองมา ใบหน้าของข้า เหมือนเขา ยืนสะท้อง ออกสะเทือนเพราะหน้าเขาเหมือน กับเรา
โอ้ย นี่ต้องร้อนมากแน่ๆเลยว่ะตาลายว่ะ เฮ้ย
ให้แปลกใจนัก เป็นหนักหนา เขา มีปานที่หน้า เหมือนฉัน นึกสงสัย อะไรแล้วนั้น
ทำไมมีปานเหมือนกันอย่างนี้ฮะ
ทำให้ เรานั้นร้อนเรา ต้องนั่งนิ่ง ยิง ตระหนกเหมือนส่องกระจก เห็นเงา
ฉันจะไม่ชอบหน้าขอทานคนนี้ซะแล้ว เชิญ
ถ้ามันร้อนมากมันไม่ใช่แฟนเจ้าค่ะ
เดี๋ยว แกดูสิ
เจ้าขา
ว่าหน้าฉันเหมือนอีขอทานคนนี้จริงๆไหม
ถ้าจะให้ชื่นพูดความจริง เหมือนเจ้าค่ะ
เหมือนเหรอ
หนู
อีเชิญ
เจ้าค่ะ
กูขอถามมาอีกครั้ง
ไปเจ้าค่ะ
ตอบมา ว่าหน้าฉันคุณหนูนกแก้วบริลักษ์ หน้าเหมือนกับอีขอทานคนนี้หรือเปล่า
ถ้าจะให้มือชื่นมองอีกครั้ง เหมือนเจ้าค่ะ
เหมือนเหรอ
หนู
อีชื่น
เจ้าค่ะ
ฉันให้แกตอบอีกครั้งหนึ่ง ตอบมา ว่าหน้าฉันคุณหนูนกแก้วบริลักษ์ หน้าเหมือนกับอีขอทานคนนี้ไหม
คือ
เหมือนไหม
ไม่เหมือนแล้วเจ้าค่ะคุณหนูนกแก้ว สวยกว่าเยอะเลยเจ้าค่ะโอ้ย
เออ ตอบให้มันเข้าหูหน่อย
สวยที่สุดเลยเจ้าค่ะที่ขอทานขี้เล่ขี้เล
สกุลต่ำแบบนี้
เกือบเลยไม่ไรชื่อเลย
จะมาคิดเหมือนอะไรกับฉันนี่ ขอทานทั้งสองคน
เจ้าคะ
ที่จะให้เงินแกขอทานไปก็ได้ ฉันจะให้สัก5,000ฉันหวังว่าเงินก้อนนี้ จะพอไปรักษาอาการพ่อแกที่ป่วยได้นะ อีก5,000จำนวนมากมหาศาลสำหรับขานักกระจอกกระจอกอย่างแกทั้งสองคน
มากเจ้าค่ะ มากเลยเจ้าค่ะ
แต่ฉันขออะไรอย่างก็แล้วกันนะ เงินอีก5,000ในส่วนที่เหลือจากการรักษาพ่อแกเนี่ย แกเอาไปจัดการกับรอยปานของแกซะ
คุณหนู
แล้วฟังฉันด้วยนะ ถ้าครั้งหน้าครั้งใด ฉันเจอแก ยังเห็นรอยปานบนใบหน้าของแก คอยดูนะ ฉันจะยิงแกสองให้ตายเหมือนหมาเลยคอยดู
คุณหนูนกแก้ว
โอ้ย
หนู เชื่อป้า อย่าไปถักพันออกนะลูก
กอย
ป้า
ทำยังไงดีอะ ถ้าเองถางฟานออกพ่อจะต้องโกรธเองแน่ๆเลย
ช่างมันเถอะแค่ปานแค่เนี้ยห่วงพ่อมากกว่าเนี่ย
แล้วพ่อโกรธเองพี่ไม่รู้ด้วยนะ
กลับบ้านไปหาพ่อกัน
ไปบอกพ่อกัน
โอ๊ยทำไมมันร้อนแบบนี้เนี่ย
กอยกอยอยู่ไหนลูก
ตายแล้ว
กอย
พ่อขวัญ
น้องชื่น
ตายแล้ว
น้องชื่นครับผมฝัน
ฉันจำได้ แต่ตอนเนี้ย
น้องชื่นมากับใครครับ
ฉันมากับลูกพ่อขวัญนั่นแหละแต่ตอนนั้นคุณหลวงอ่ะเขาเอาไปเป็นลูกของเขาแล้วคือคุณหนูนกแก้วจ้ะ
อี
ความที่
คุณหนู
ชื่อจะ
ปลอดภัยสำหรับ
นกแก้ว
ไปหรือยังเนี่ย
พ่อขวัญ
ลูกพ่อ
พ่อขวัญ
ใครลูกแกออกไป
คุณหนู พ่อขวัญหนีไป
ทำไมเองทำแบบนี้ เองลูกพ่อ
ฉันไม่มีพ่อขอทานอย่างแกอย่ามายุ่งกับฉันหลีกทางไป
ขวัญหนีไป
เองนะลูกพ่อ
ฉันบอกให้หลีกทางไป
คุณหนูใจเย็นก่อน
เองลูกพ่อ
มึงพูดไม่รู้เรื่องใช่ไหม
คุณหนูคุณหนู
มึงอย่าอยู่เลย
คุณหนูอย่าค่ะ
อย่าลูก
โอ๊ย
คุณหนู
เชิญ
ฉันไม่ได้ตั้งใจจุ๊บค่ะ พ่อขวัญ
ที่มึงตบหน้ากูเหรอ
ฉันไม่ได้ตั้งใจ
คอยดูนะ กูจะเอาความเรื่องนี้ไปฟ้องคุณพ่อหลวงบริรักษ์
หนู
เจอดีแน่ไอ้เชิญ
คุณหนูคุณหนูใจเย็นก่อนคุณหนูเอาน้ำใจก่อนคุณหนู
ไปเร็วพี่
ไปเร็วๆเลยไปบอกพ่อกันพ่อพ่อ
กลัวแล้ว กลัวแล้ว
พ่อเป็นอะไรพ่อ
กลัวแล้ว
พ่อจ๋าพ่อกอยเอง
โอ้ยกอยลูกพ่อ
พ่อเป็นอะไรอะ พ่อ
กอย
ตกใจอะไรพ่อเป็นอะไร พ่อหนีอะไรมาพ่อเป็นอะไร
ไม่มีอะไร คือว่า
พ่อหนีใครมาเนี่ยใครทำอะไรพ่อ
พ่
พ่อหนีอะไรมาพ่อบอกฉันสิ
อหนีหมามาหมามันไล่กัดพ่อมา
แหมหมาตัวไหนเนี่ยพ่อหมาตัวไหน
ไม่ต้องไปแก้แค้นมันลูก
กอยบอกพ่อแล้วใช่ไหมให้พ่อรอกอยอยู่ที่บ้าน
กอย นั่งข้างบนเถอะลูก แล้วกอยหายไปไหนมาพ่อตามหาจนทั่วนี่เอ็งพาน้องไปไหนมาเนี่ย
แหมพ่อ เดี๋ยวพ่อฟังพ่อจะมีความสุขมากเลย
มีเรื่องอะไรกันลูกกอย
ไปเลยบอกไปเลย
ก็ กลอยน่ะ ออกไปขอทานแทนพ่อมาไง
ออกไปขอทาน
จ้ะ
โธ่ลูกเอ้ยลูกเป็นผู้หญิงแล้วตอนนี้กำลังเป็นสาวก็พ่อบอกแล้วว่าอย่าไปอย่าไปไงลูก
พ่อจ๋า กอยเป็นผู้หญิงบวชทดแทนพ่อไม่ได้ให้กอยทำเพื่อพ่อแค่นี้
ลูกเอ้ยนี่แหละเขาเรียกว่าลูกกตัญญูรู้คุณ พ่อให้ครั้งนี้ครั้งเดียวนะลูกนะ
จ้ะพ่อจ๋า
ว่าไงลูก
แต่กอยน่ะ กอยได้เงินมาตั้ง5,000แน่
5,000
5,000พ่อเยอะไหมล่ะพ่อไม่ต้องไปทำงานทำอะไรแล้ว
เดี๋ยว
ทำไมอะพ่อ
เงิน 5,000เนี่ยมันมาก คนให้ หวานพืชก็ต้องหวังผล เขาต้องการอะไรตอบแทนหรือเปล่าลูก
เขาต้องการให้กอยไปเอาปานที่หน้าออกจ้ะ
ให้ไปเอาปานแดงออก
แค่ปานแดงเองพ่อแลกกับเงินต้อง 5,000แน่
แค่ปานเองพ่อ
เขาชื่ออะไร
เขาชื่อ
พ่อบอก
คุณหนูนกแก้วบริรักษ์จ้ะพ่อ
ใช่พ่อ
อีนกแก้วอย่างนั้นเหรอ
พ่อ พ่อพ่อทำน้องทำไมอะ น้องยังไม่ทำอะไรผิดเลยนะพ่อ
กอย อีนกแก้วน่ะมันไม่ใช่คน มันเหมือนซาตานมาเกิด เงินของมัน พ่อไม่ต้องการ เอ็งเอาเงินของอีนกแก้วไปคืนมัน ถ้าเอ็งไม่เอาไปคืน เอ็งกับพ่อขาดกัน
พ่อ พ่อ พ่อจ๋ากอยเอ้ยเป็นเรื่องอีกแล้ว
ได้เงินมาแล้วแท้ๆ
นายก็ไม่เอาพ่อโห ทำยังไงล่ะคนเนี้ย
สิ้นผู้สั่งเอ่ยนั่งช้ำใจ
เงินตั้ง5,000เสียดายอะ พ่อจะได้รักษาก็ไม่ได้รักษาดูสิ
เอ่ยไปเถิดพี่
เสียดายอ่ะ
เอ่ยอย่ารีรอไปเร็วเอาเงินไปคืน
ไปใช่ไหม
เดี๋ยวค่ำพอดี
ไป ไปเร็วๆเลยกอย
โอ้ยเดินช้าๆก็ได
ช้าได้ยัง้ไงจะมืดจะค่ำแล้วพี่บอกแล้วใช่ไหมเนี่ย
รู้แล้วไป
บอกแล้วอย่าเอาเงินเข้ามาพ่อโกรธจนได้เป็นเรื่องจนได้ดูสิ ระวังนะ
ใครอ่ะ
ไม่รู้พี่ก็ไม่รู้จักใครก็ไม่รู้ไม่เคยเห็นหน้ามาก่อนเลยอะ
ต้องร้องเดอะเบสเธอออกมาจาก Facebook หรือว่าเครื่อง โน้ตบุ๊กที่บ้าน
ใครก็ไม่รู้
ไม่รู้ระวังไว้นะหน้าตาก็ไม่น่าไว้ใจเลย
เห็นแล้วมีความสุขน่าสนุกสนานเห็นแล้วมีความสุขน่าสนุกสนาน
เอ้า ถอยไปนะ
นึกมีความต้องการชิดไกล หน้าผากโหนกโหนกเอ้ยหน้าอกนูนนูนถามหน่อยแม่คุณลูกใคร
นี่ อะไรกันเนี่ย
ถูกใจกูเสียนมณีจะอยู่ไหน
ระวังนะกอยใครก็ไม่รู้
ผู้ช ยน้องผู้ชาย ดู
แบ่งดมด้วยได้ไหม
ช่อง ร้ายเสียนักเพียงแรกเจอ ไม่เคยรู้จัก ก็เข้า
ออกไปนะ
มาทักถามไทย ไม่เคยรู้จักมักเจ มาถามสาวสิ ทำไม
นั่นสิ ดูสิหน้าตาก็ไม่น่าไว้ใจ
สวยด้วยนะหน้าตาดูดิ
น่ากลัวเหลือเกิน ไปคุยกับเขามากนะ
ให้ว่าคนลุกตั้งหนังหัวมันตุงพี่บอกก็กระดุ้งใจกระดกโอ้โหควันหายน้ำลายมาหกแล้วเห็นทีมีโชคเหลือใช้
โอ๊ย ปากว่ามือถึงคนอะไรก็ไม่รู้
นึกจะมีโชคใหญ่ว่าอยากจะได้ไม่ยิงก็พอแม่ช่างสวยจริงโยนโจ นี่แม่บะไม่เบาข่าวกันโบะโบะร้องว่าโอ้โหพอบอกให้ ถ้าเนื้อไม่ช่างปังเป็นก็หาเทงบะหุ่นอย่างนี้ว่าจำบ้าอัวเหรอบึก อย่างนี้มันพาพี่สิให้ยืนนึกแล้วให้มีความรู้สึกมันใจ ว่าโออิโนโนจริงเละ เอาหุ่นแม่เชงกาเดกาดุกกาดิก ฮันเนื้อแม่ตึงตึงตังไม่ยามันหนังแล้วก็สติกว่าทัวอย่างนางบิ๊กฮะบอกไป ว่าเกิดความนิยมนะไม่ใช่ผมแล้วก็และยำว่าเกิดความนิยมนะไม่ใช่ผมแล้วก็และยำ และปุกปับพอกระปั๊มนางไป
มาเดินมาเลย เฮ้ยเสียงโวยวายอะไรเฮ้ยหยุดโอ้โห ไอ้พวกหน้าเมล็ดพืช
มึงเคลียร์ก่อนสิ
นี่ไปอดหืนมาจากไหนกันพวกมึงเนี่ยเฮ้ยชิด
อดอยาก
เรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับมึง มึงหลีกทางไปดีกว่า
โอ้โหแต่งตัวเหมือนมาสั่งทำจังทรงเครื่องกันนะมึงนะ
ไอ้เวร
นี่สตรีเป็นเพศแม่ยายรังแกผู้หญิงมาถามหน่อยไอ้น้องชาย
ทำไม
ผู้หญิงพวกนี้รู้จักไหมเนี่ย
กูไม่รู้จัก
ไม่รู้จัก แล้วไปทำกับเขาอย่างนี้ได้ไง
กูชอบไง
เฮ้ยไอ้น้อง
ทำไม
ถ้าเกิดเป็นคนอื่นอาจจะปล่อยได้แต่นี่พี่คงจะปล่อยน้องไม่ได้แน่เอาอย่างนี้ดีกว่าไอ้น้องชาย
ว่ายังไง
ถ้าน้องชายมีอะไรดีก็ปล่อยเล่นของมาได้เลย
จัดมา ฟังคำลำปาใส
จะใส่ใคร
ใสมึงไงชิบหาย
นี่มึงร้องหรืออ้วกใส่กูเนี่ย
กูร้อง
ได้
ฟังคำลำปาใส
เชิญ นะ
เหมือนมีใคร มาตีปีบ
นั่นแน่
จับได้แล้วคอยดู
ทำไม
จะยัดใส่รูให้ปูหนีบ
เฮ้ย ปูหนีบ ก็ไม่ตายเฮ้ยปูหนีบกูก็ยังไม่ตายปูเล็กปูใหญ่เอาเข้าก็มาหนีบโอ้โหเป็นไงไม่ได้กินแล้ว
ปูหนีบมึงยังไม่ตาย
อ่ะฮะ
ปูหนีบมึงยังไม่ตาย
นะ
จะจับมึงไปให้ตะเกียบคีบ
ตะแกบแคบเฮ้ย
เฮ้ย
ตะเกียบคูบเฮ้ยตะเกียบคีบ
เฮ้ย เฮ้ย
ถูกแล้ว
เอาเหรอ
ไอ้นี่ลิเกขี้ตกใจเดี๋ยวก็ตกใจกันทั้งวัน ตะเกียบคีบกูก็ไม่ตาย
หนังเหนียวเว้ย
เฮ้ย ตะเกียบคีบกูก็ไม่ตายตะเกียบเล็กตะเกียบใหญ่เอาเข้าก็มาคีบ ไม่ได้กินหรอก
ตะเกียบคีบมึงยังไม่ตาย ตะเกียบคีบมึงยังไม่ตาย
ทำไม
จะจับมึงไปให้หี
โอ้ยไอ้ทิศ
อะไร
เดี๋ยวตัดปากขาด
ทำไม
อย่าลากหินยาว
กูชอบหินยาวๆไง
ลากหินยาวกูใจไม่ดีเอาหินสั้นๆพอ
เอาสั้นๆ
เอาหินสั้นๆ
หินสั้นๆ ตะเกียบคีบมึงยังไม่ตาย
นั่นไง
ตะเกียบคีบมึงยังไม่ตาย จะจับมึงไปให้หินหนีบ
เฮ้ย หินหนีบกูก็ยังไม่ตาย
ยังไม่ตายอีกเหรอ
เอ้า หินหนีบกูก็ยังไม่ตายหินเล็กหินใหญ่เอาเข้าก็มาหนีบ
ตายยากจริงๆลูกอีลิงถีบ
โอ้ยบัดต้อม หาเรื่องให้ได้ดิน
เดี๋ยวฉันจัดการเอง
จัดการเลยลูกพี่
ลูกผู้ชายเขาไม่ทำอย่างนี้กันหรอก
รีบไป
ชะไหนทำห้าวจริงเราไอ้หา
เพราะเรามีตัณหาครับเฮีย
ไรปั๊มนางมาไอ้หน้าตัวเมีย
เพราะกูอยากได้เสียกับแม่สาว
นี่เด็กแกก็เอาสาวแกก็อัด
คนแก่ยังฟัดมาละเอียด
โธ่ไอ้โกงบ้ากามทำหน้าเกียรติ ไอ้ตัวเสนียดเนื้อหัวเนา หมาแม่ลูกอ่อนที่นอนร้องเองเอง
ก็หมูหมาเลี้ยงเองกูยังเอา
โอ้โหไอ้นี่ไม่เว้นไม่เว้น
ยอดไหมล่ะ
ท่านก็ชายเราก็ชาย ปั้มผู้หญิงเช่นนี้ทำไม่ถูกต้องเราขอปกป้องผู้หญิงเอาไว้ถ้าเช่นนั้นพี่เอ้า
เฮ้ยสบายมาก
สู้เขา
หน้าอย่างมึงไงล่ะ
เข้ามาเลยเดี๋ยวจะรู้ว่าหน้าอย่างนี้
ได้
จัดการได้
ถ้าไม่ไหวแล้วบอกฉัน
เฮ้ยเล่น
ฮะ
ไม่รู้จักอะไรสบายมากน้องเฮ้ย
พี่ช่วยไอ้ ไม่ไหวแล้วบอกฉัน
เฮ้ยน้อง เล่นไม่รู้เรื่องได้มา ไอ้ดิน
ฮะ พี่
ไอ้ เฮ้ย ใคร ฆ่ากู
อีเลวเว้ย
ไอ้ดิน
อะไรเนี่ย
มึงไม่ส่งทางนี้
โธ่
โอ้มัน
สู้มัน
ฆ่ามัน
แม่
แม่ นึกว่าจะแน่
เอ้าพี่
ทำไมล่ะ
เราช่วยผู้หญิงไว้แล้วผู้หญิงไปไหนแล้วเนี่ย
เฮ้ยผู้หญิงลองตามไปดูตามไปดูเร็ว
ตรงนู้น
ไปเร็วก่อนเร็วเร็วเร็ว
ไปสิ ผู้หญิงอะไรขอบคุณสักคำก็ไม่เคย
นี่เราไม่
เฮ้ย ดิน
เจอใครเนี่ย
คุณหนูนกแก้ว
ไม่รู้
คุณหนูนกแก้ว
อีกแล้วเหรอ
ถ้าอย่างนั้น
นะครับไปดีกว่าอยู่เดี๋ยวก็โดน
ไปเถอะไป
เดี๋ยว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 โห
ด่า
หน้าเราน่ากลัวขนาดนั้นเลยเหรอ
ระวังนะระวังนะ
ดูสิเจอหน้าก็
ระวังตัวให้ดีนะ
รู้แล้วนี่คุณหนูนกแก้วใช่ไหมเนี่ยแล้วมาเดินยังไงแถวนี้เลยครับคุณหนู
หนีเลย
สวัสดีครับ
เดี๋ยวจะมาไหว้ฉันทำไมเนี่ย
ไม่ใช่จ้าไม่ใช่
อ้าว
อ้าว
ก็เนี่ยคุณหนูนกแก้ว
แกชื่อนกแก้วตั้งแต่เมื่อไหร่วะ
ดินคุยที่ใช่ไม่ใช่เนี่ย
แปลกใจมากเลยอ่ะถ้าเป็นคุณหนูนกแก้วเนี่ย
ทำไม
ถ้าเจอหน้าเราสองคนเนี่ยเขาต้องว่าต้องด่าเราแล้วนะแต่นี่เขาไม่ด่าเราเลย
ไม่แน่หรอกเดินทางมาไกลอย่าตื่นเต้นปากอาจจะเฉาก็ได้
คุณหนูครับคุณหนูเป็นอะไรตรงไหนเจ็บตรงไหนไหมครับ
เดี๋ยวก่อนนะคะคุณ ฉันไม่ใช่คุณหนูอะไรอย่างที่คุณพูดหรอก
อ้าว
ฉันชื่อกอย
กอยน้องสาวฉันเอง
ชื่อกอย
คือกอย
ไม่ใช่นกแก้วเหรอครับ
ไม่ใช่จ้ะ
ดิ
นกแก้วที่ไหนวะ
น สังเกตให้ดีนะ
ยังไงอะ
มันก็มีข้อแตกต่างนะ
ตรงไหนพี่
เอ้าก็ดูที่แก้มสิ คนละข้างกัน
เออจริงด้วย ถ้าปานของคุณหนูนกแก้วจะอยู่อีกข้างหนึ่งแต่ปานข้างนี้ไม่ใช่คุณหนูนกแก้วแน่
เอางี้ดีกว่า
เขาชื่อกอย
กอย
เขาชื่อกอย
ผู้หญิงมาสอง
เขาชื่อกอย
เราก็มาสอง
เขาชื่อกอย
เองเป็นอะไรมั่งเปล่าเนี่ย
ปัญหามัน ดิน
เขาชื่อกอย
เนี่ย ไหวไหมดิน
เขินนะพี่
เขินอะไรขนาดนั้น
เขินผู้หญิงอะ
วางท่าให้เป็นผู้ชายหน่อย
ผมหล่อ
เขินก็ตุ้งกระติ้งใครก็จะมาชอบ
ผมต้องวางมาดเหรอ
ถามจริงจีบผู้หญิงเป็นไหมเนี่ย
ไม่เป็นสิพี่
ไม่เป็นเลย
พี่จำไม่ได้เหรอครั้งที่แล้วพลาดไปแล้วอะ
เดี๋ยวพี่ขวยสอนให้
สอนอีกแล้วเหรอ
อ้าวครั้งที่แล้วพี่ไม่ได้สอนไงเข้าไปตุ่มสี่ตุ่มห้าก็เลยโดนแบบนั้นไง
เอายอม
นี่ถ้าพูดตามพี่ทุกคำนะรับรองไม่มีพลาด
ไม่สอน จริงนะ
จริงๆค่อยๆเดินเข้าไปเลย
ลองดู ผมเดินเข้าไป
ขอโทษครับ
ฮะ
ดินอยากจะคุยกับกอยครับ
อะไรไม่อยากคุยกับฉันบ้างหรอคะ
ผมว่าคุณไปรออยู่ยอดไม้ก่อนนะอันนี้คุณครับ
ฮะ
ว่างๆคุณแวะหาหมอบ้างก็ได้นะ
ทำไมอะเป็นอะไรอะ
ปอดบวมแล้วมึงอ่ะ
แม่ให้มา
เอานี่ไปเข้าไป
ผมเข้าไปนะ
ค่อยๆเดินเข้าไปพูดตามพี่เลย
ผมเดินเข้าไป ได้
กอยครับ
กอยครับ
จ๋า
ผมชอบกอย
ผมชอบกอย
ถ้ากอยได้แต่งงานกับผม
ถ้ากอยได้แต่งงานกับผม
กอยไม่ต้องห่วงนะครับ
กอยไม่ต้องห่วงนะครับ
ผมจะทำกับข้าวให้กอยกิน
ผมจะทำกับข้าวให้กอยกิน
เช้าฟาดปัดฟักเย็นฟาดฟัดผัด
เช้าฟาดปักปักฟาดฟัดเฮ้ยพี่
ทำไมล่ะ
ทำไมมันยากจังอ่ะ
เอาชนะพูดไปก่อน
พูดไปก่อนนะ
มันต้องได้
ขออีกที
ผมจะทำกับข้าวให้กอยกิน
ผมจะทำกับข้าวให้กอยกิน
เช้าฟาดปัดฟักเย็นฟาดฟัดผัด
แกนะพูดผิดเองแล้ว
เอาชนะลองดูลองดู
เช้าฟาด ผักฟัด
ผัดฟักก็แล้ว
ผัดฟักเย็นฟาดฟักผัด
หลังจากนั้น
หลังจากนั้น
กอยทานข้าวเสร็จแล้ว
กอยทานข้าวเสร็จแล้ว
กอยไม่ต้องทำอะไร
กอยไม่ต้องทำอะไร
ดินจะล้างถ้วยล้างชามให้
ดินจะล้างถ้วยล้างชามให้
ชามขาวคว่ำเช้าชามขาวคว่ำค่ำ
ชามขาวคว่ำค้าชามขาวคว่ำค่ำ
ทำไมล่ะ
มันยากทุกคำ
ไม่รู้เรื่องแล้ว
กอยครับ
กอยครับ
ทานข้าวเสร็จแล้ว
ทานข้าวเสร็จแล้ว
ผมจะพากลอยไปว่ายน้ำ
ผมจะพากอยไปว่ายน้ำ
เห็นหมอนลอยน้ำมาว่ายน้ำไปถอนหมอน
เห็นหมอนหมอนไม่มา
หมอนหมอน
หมอนไงหมอนหมอน
เห็นหมอนลอยน้ำมาว่ายน้ำไปถอนหมอน
เห็นหมอนลอยน้ำมาว่ายน้ำ ไปถอนหมอน
หลังจากว่ายน้ำเสร็จแล้ว
หลังจากว่ายน้ำเสร็จแล้ว
ผมก็จะซื้อผลไม้ให้กอยกิน
ผมจะซื้อผลไม้ให้กอยกิน
กล้วยตานีปลายหวีเหี่ยวน้ำไหลเชี่ยวปลายหวีหักเหลือหวีเดียวหิ้วหวีไปหิ้วหวีมา
กล้วย มันยาวจังอะพี่
กล้วยตานีปลายหวีเหี่ยว
กล้วยตานีปลายหวีเหี่ยว
น้ำไหลเชี่ยวปลายหวีหัก
น้ำไหลเชี่ยวปลายหวีหัก
เหลือหวีเดียวหิ้วหวีไปหิ้วหวีมา
เหลือหวีเดียว
เฮ้ยมึงหิ้วหวีถูกนะ ถ้าหิ้วผิดหวีแล้วยุ่งเลยนะ
เหลือหวีเดียวหิ้วหวีไปหิ้วหวีมา
ถ้ากอยยังไม่ถูกใจ
ถ้ากอยไม่ถูกใจ
จะพากอยไปร้านทอง
จะพากอยไปร้านทอง
ร้านอาเฮียหลีอาหลีเฮีย
ร้านอาเฮีย
ใจเย็นๆอย่าวู่วาม
ฉันตื่นเต้นมากเลยนะเนี่ย
ตื่นเต้นมากใช่ไหม
ตื่นเต้นมาก
ดูคู่พี่ก่อนไหมล่ะ
เอาคู่พี่ก่อน
เดี๋ยวพี่จะ
สรุปร้านทองไม่ต้องไปแล้ว
อย่าไปดีกว่าเดี๋ยวจะไปซื้อร้านผิด
งั้นพี่ก่อนดีกว่า
คุณครับ
เดี๋ยวให้เขาคุยกัน
ลักษณะพี่ว่าคู่พี่ไม่ต้องเกี่ยวมั้ง
ทำไมพี่
เปิดโรงแรมก็ไปได้เลยล่ะ
อย่าพูดอย่างนั้น
ลักษณะแต่งชุดก็เตรียมพร้อมอยู่แล้วเนี่ย
เราต้องให้เกียรติผู้หญิงเขา
เป็นแทนค่ะ
โอ้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เอาขึ้นข้างบนดีกว่าครับแม่
ขนมน้อง
พี่ว่าถ้าเล่นกันอย่างนี้ก็ยาวเลยนะเนี่ย ไม่ทราบว่าคุณชื่ออะไรครับ คุณชื่ออะไรครับ ชื่ออะไรครับ
อุ้ย
ว่าไอ้เนี่ยบ้า
ไม่ใช่ คือว่า
เขินเหรอ ชื่ออะไรอ่ะ
เขินนะคะ
อยากรู้จักชื่อครับ
ฟังดีๆนะคะ
ครับผม
ชื่อ เกือกค่ะ ชื่อพอไหมคะ
อะไรนะฮะ
ชื่อ เอือกค่ะ
โอ้โห กลอยมากับเกือก
ใช่ค่ะ
สรุปง่ายๆคุณก็เป็นรองเท้ากอยนี่แหละฮะ
ไม่ใช่ค่ะเป็นพี่น้องกันค่ะ
เอาอย่างนี้แล้วกัน คุณกับผมนี่เรามาสืบสานวัฒนธรรมไทย
โอ้ย
เรา
ของชอบเลยค่ะ
มาเล่นกันแบบไทยๆเลยครับ
ได้ค่ะพอดีเลยค่ะ
เคย เห็นซอไหมซอไหม
เคยค่ะเคย
เดี๋ยวผมจะเป็น ซออู้